บายดี สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้กะบ่าวแพงกะสิมาแจ้งข่าวดีของแม่น้องหลิงพี่น้อง เป็นข่าวดีทางอ้ายพิษณุ เพิ่นกะสิมาซ่อยครอบครัวแม่น้องหลิงหลิงพี่น้อง ซ่อยค่าช่าง ค่าบานประตู แล้วกะค่าอุปกรณ์พี่น้อง เพิ่นกะโอนมาให้แล้วพี่น้อง ทางอ้ายพิษณุเพิ่นซ่อยเหลือครอบครัวแม่น้องหลิงหลิงมา ในจำนวนเงิน 3,000 บาทพี่น้อง กะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางอ้ายพิษณุ อยู่ทางประเทศไทยพู้นแหละพี่น้อง ก็ขอให้อ้ายแล้วก็ครอบครัวของอ้ายอยู่ดีมีแฮง มีความสุข มีความเจริญเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย นี่กะบ่าวแพงกะยินดี และกะดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายพิษณุเนาะ และกะเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ทุกคน บ่าวแพงกะ เพิ่นกะว่าให้บ่าวแพง 500 ว่าซั่น ให้บ่าวแพงเป็นกำลังใจให้บ่าวแพง เพิ่นว่า ค่ากำลังใจ 500 เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวแพงกะสิไปบ้านแม่น้องหลิงพู้นแหละพี่น้อง สิไปมอบเงินให้เพิ่นเนาะ กะถ้าพบถ้าพ้อกันอยู่เฮือนแม่น้องหลิงเด้อพี่น้อง กะขอให้มีความสุขหลายๆ เด้อ ความสุขความเจริญหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสู่คู่สู่คนที่ซ่อยเหลือเข้ามา โดยได้บุญได้กุศลหลายๆ เนาะ กะขอให้บุญฮอดจอดถึงเบิดผู้ใหญ่เบิดสู่คู่สู่คนนั่นแหละพี่น้อง บ่าวแพงกะเว้าจักแนวใดติดๆ ขัดๆ มื้อนี้พี่น้อง จักเป็นหยังเฝ้าก้าหลายโลด <laughs> อยู่นาเฝ้าก้าหลายโลด เว้าก็บ่เป็นพี่น้อง ล่าสุดเนาะ กะฝนตกมาแล้วบาดนี้ ฝนตกมาโลดเว้าติดๆ ขัดๆ พี่น้องเอ้ย กะขอโทษขออภัยหลายๆ กะอยากหัวตัวเองอยู่ <laughs> บ่แม่นยิ้ม บ่แม่นยิ้มหยังใดพี่น้อง อยากหัวเจ้าของ บ่าวแพงนะ กะไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนแม่น้องหลิงเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงกะสินำเงินไปมอบให้เพิ่น ให้เพิ่นจ่ายค่าช่าง แล้วกะซื้ออุปกรณ์นำสาวแพงเพิ่นว่าเนาะ กะไปพบไปพ้อป้าเมาฮ้องแล้วพี่น้อง ไปย่อข้าวให้ป้าเมาก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นสิย่อข้าวลงแต่เล้าให้แม่ใหญ่ แล้วกะให้แม่ใหญ่กะมาเอาข้าว กะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะ แม่น เดี๋ยวไป โดย สาวแพง
สวัสดี กำลังเตรียมโตสิพากันไปบ้านแม่น้องหลิงพี่น้อง
โดย มาพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เฮือนแม่น้องหลิงเนาะ บ่าวแพงกะสิไปย่อข้าวให้ป้าเมาก่อนเด้อ ไปเจอกันอยู่พุ้นพี่น้อง ตอนนี้กะบ่าวแพงกะกำลังเดินทางไปบ้านแม่น้องหลิงพี่น้อง ฝนตกแล้วเปื้อนเปื้อน สาวแพงอยู่ทางหลัง กับรถอีห้าง บ่าวแพง อีห้างคู่ใจ ไปไหนไปกัน <laughs> อันนี้สิเข้าสู่บ้านนาหอยปังพี่น้องเอ้ย บ้านนาหอยปัง บ้านแม่น้องหลิง สินำข่าวดีไปมอบให้เพิ่น ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายพิษณุ ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง แล้วก็ครอบครัวของอ้าย ญาติของอ้าย ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อ ทางบ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนเด้ มีนอกจากคำอวยชัยให้พร แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทางเพิ่นก็ให้บ่าวแพงเป็นกำลังใจว่าซั่น ให้เฮ็ดคลิป ให้ทำความดีต่อไป 500 บาท ก็สาธุ ให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้ออ้าย ฝนตกกะเปื้อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกกะเปื้อน หนทางเปื้อนแฮง นี่ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่าวแพงก็เลยโค้งหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ฮอดเฮือนแม่น้องหลิงแล้ว ตามไปนี่ก็แม่น ลุงเลินกำลังเมือ ลุงเลินกับช่าง เมือแล้วบ่
หาก็มา
หาก็มาแล้ว ลุงเลินเมือแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ นี่พี่น้อง ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮือนแม่น้องหลิงหลิง ทางเข้า ไปไสน้อ นำข่าวดีมาให้เด้นี่ มีข่าวดีทั้งสอง โอ้ย ถิ่มไม้กวาดปอกโลด
ยังเพื่อนน่ะนอนอยู่กับลืมอยู่เลย
เป็นแนวใดยังบ่ดี
เจ็บหัว
มีข่าวดีมาบอกสาวแพงกับ สาวแพงก็มีข่าวดี บ่าวแพงก็มีข่าวดีมาให้แม่น้องหลิงหลิง ไปเบิ่ง โอ้ พี่น้อง
เป็นหยังคือมีแต่เจ็บหัวแท้
เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้คือ พี่น้อง งามนะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังอันนั้น กินหมากบัว
346
นี่ก็สินำข่าวดีมาบอกพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่น้องหลิงแล้ว
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
โดย กะเพิ่นก็ว่าให้บ่าวแพง 500 เนาะ ตอนนี้ก็เงินจำนวน 3,000 บาท ก็เหลืออยู่ 2,500 บาทเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่าวแพงก็เอาไปแล้วเนาะ 500 เพิ่นว่า เป็นกำลังใจให้บ่าวแพง เฮ็ดความดีต่อไปเพิ่นว่าเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ มา มาพี่น้อง แม่น้องหลิง
อ้าว
แม่น้องหลิงมานั่งพี้
เชิญพี่
จากอ้าย
สบายดีพี่น้อง
เงิน จากอ้ายพิษณุเด้อให้ค่าสร้างที่ว่าเพิ่นเข้ามาเม็ดนะ
โดยขอขอบพระคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อที่ช่วยเหลือแม่น้องหลิงเนาะ
โดย
ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งหน้าที่การงานก็ให้ร่ำให้รวยเนาะรุ่งเรืองเด้อสาธุ
แม่น้องเด้งเจ็บหัวซะบ่
มา
เจ็บหัวพี่น้องไข้
เจ็บหัวไปหาหมอแล้วนี่
ยัง
ยังบ่ไปหาอยู่
ยังบ่ไปหาหมออยู่พี่น้อง
ยังยังบ่ได้ซัก
มากินยาแก้ปวดแล้ว
อืมหมอมื้อนั้นหมอจัดยาให้มื้อแรก
เอ้ยเจ้าว่าเจ็บไมเกรนคือบ่เคยเป็นไมเกรนอยู่
บ่เคยเป็นไมเกรน
เจ็บอยู่อันนี้นะ
เคยเจ็บอันนี้ขึ้นแล้ว
โอ้ยไมเกรน
บัดนี้ไปหาหมอเลาผัดว่าเราน่ะเป็นหัวใจเต้นไวหั้นเดะเลาให้กินยาอันหัวใจ
อ๋อหัวใจเต้นไวอีกแล้วพี่น้อง
อ่ะคือลายโลกแท้
หลายโรคแท้พี่น้องแม่น้องลิง
บ่ไปกวดมื้อวานนี่เมื่อวานก่อนนั่นเด้
โอ้บ่แพงรู้แล้วหัวใจเต้นไวสาเหตุมันมาจาก นอนพักผ่อนบ่เต็มที่พี่น้อง
อืม
มันแม่นบ่
แม่น
มาข้าจันซาแพงก็คือสิแม่นแต่เนาะนอนดีๆก็หัดแนวมาอัดหัวใจตึบโลด
อืม
พักผ่อนบ่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะเราต้องพักผ่อนหลายๆแล้วก็นอนหลายๆพี่น้องนอนหลายๆถ้าพักผ่อนบ่เต็มที่มันสิเป็นเมื่อยแล้วก็หัวใจสิเต้นไวขึ้นบาดนี้ เงินที่มามอบให้ก็คือค่าสร้างเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ค่าอุปกรณ์เข้าหน้าต่างเนาะอุปกรณ์เพิ่นว่าถ้าเรือนสาวแพงมีก็
โดย
ให้แม่น้องลิงไปอุดหนุนทางสาวแพงเด้อเพิ่นว่า
แม่น สิเอา น้อง
โดย
ทางอ้าย
ลิงก็ว่าสิไปเอาอยู่เรือนสาวแพงเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
ป้าเมาว่าเรือนสาวแพงมีอยู่
โด ยมีอยู่
แม่นมื้อนะป้าเมาสิจัดมาหางบเบิดก็เลยป้าแท้ขอยจัดใส่ถุงให้เรียบร้อย
ไปจัดมาใหม่เนาะ
เด้เดี๋ยวมีงบก็จัดมาใหม่
จัดให้เรียบร้อยว่าถิ่มทงปึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเงินบ่พอเพิ่นว่า
<laughs> มัน
ให้แม่น้องลิงหาเองโลด
<laughs> มันบ่พอเนาะก็ดีใจพี่น้องได้มาเพิ่มเติมเนาะ
โดย
ก็มีผู้ใหญ่หลายคู่หลายคนช่วยเข้ามาเรื่อยๆก็ดีใจนำครอบครัวแม่น้องลิงลิง
อืม
ทางสาวแพงก็สิมาบอกข่าวดีคือกันพี่น้องก็แต่ต้องไปชมอยู่อันช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกักไว้เพิ่นบ่มาเปิดอยู่ช่องบ่าวแพงดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเปิดอยู่ช่องเพิ่น ช่องไผช่องมันเนาะพี่น้องเนาะมาช่องมาทางสาวแพงก็สิเป็นทางสาวแพง
แม่
โดย
เพิ่นสิอันนั้นถ้ามาทางบ่าวแพงก็บ่าวแพงเป็นคนมอบเป็นคนถ่าย
โดย
โดย
ถ้ามาทางป้าเมาป้าเมาก็เป็นคนมอบเนาะ
อืม
ตามมัน ที่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกมานั่นแหละพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสะดวกเนาะมาทางใดก็ยินดีพี่น้อง
แม่น
แม่นทั้งสาวแพงป้าเมาบ่าวแพงเนาะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้นี่ก็ดีมกดีใจพี่น้องที่ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีตลอดเนาะเรื่อยๆมาก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่าน ขอให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณเด้ อ
และก็มีความสุขความเจริญเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน เอาพี่น้องเวลาก็
โดย
สมมาพาควรเนาะบ่แพงบ่ได้อยากไปดอกพี่น้องแต่เวลามาไหล
หืม อีหยังอันน่ะบ่อยากไปว่าซั่น
บ่อยากไปไส
สิไปไส
เวลามาไล่ก่อนนี่เด้พี่น้อง กะขอให้ทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ทั้งบ่าวแพงนี่ก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเนาะนอกจาก คำอวยไส
คำอวยพร
ให้พรผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะคือเพิ่นเป็นผู้ให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้มาให้มาตลอดทั้งเฮาก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่นนอกจากขอบบุญขอบคุณเพิ่นให้มาบ่จักจบจักสิ้นพี่น้องเอ้ยบ่แพงก็ตื้นใจ อันตื้น
หืม
<laughs> ตันใจแฮงล่ะพี่น้องเอ้ย
ตื่นกันว่าสิมาถือก็
แม่นมันดีใจเนาะพี่น้อง
เว้าบ่ถูกแล้วพี่น้อง
บ่แม่นพี่น้อง สาวเพลงกับบ่เพลงเนี่ยสิเป็นคนเว้าแบบเกอะเกอะกะกะนี่เว้าบ่ลอง่บ่ไหลคือปลาเมาเนาะ
แม น
แม่นป้าเมาอาจสิเว้าลองไลท์แล้วก็ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแต่ทางบ่าวแพงกับสาวแพงนี่
แม่น
ก็บื้อๆแหน่น้อยหนึงพี่น้องเว้าก็บ่ค่อยเป็นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
ลางเทื่อเว้าไปว่ามาลิ้นแข็ง มันพันกันเว้าบ่เป็น
เอาไปเว้ามาลิ้นแข็งเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆก็ตื้นตันใจนั่นแหละพี่น้องมีผู้ใหญ่ใจดี
แม่นดีใจแรงเนาะพี่น้อง
โดยอุปถัมภ์ค้ำชูมาโดยตลอดบ่ว่าจะเป็นแม่ละไม เอื้อยอำพรเนาะทั้งเอื้อยพัดแล้วก็ คุณแม่ใจดีทั้งต่างประเทศทั้งไอพรหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเอ่ยมากอะโอ้บินยาวเลยพี่น้องตอนนั้นบ่แพงเคยจดชื่อและก็อ่านชื่อเพิ่นไปเบิดสุขุสุคนแล้วก็ถ้าจดนี่ก็สิเป็นบินยาวเลยเนาะ มาฮอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงและที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพง
แม่นพอได้เป็น
ให้ แม่นพอได้ค่าบัตรเติมเงินเนี่ยพี่น้อง
แม่น
โฆษณาก็คือแหล่งรายได้หลักของบ่าวแพงเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปสาวแพงเด้อข่าวดีหยังก็ไปเบิ่งอยู่ช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
เข้าไปเบิ่งไปชมกันว่าแม่น้องหลิงมีข่าวดีหยังพี่น้องมื้อนี้ก็เจอกันอยู่ช่องสาวแพง